สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนและพี่น้องมาชมการปลูกถั่วลิสงกันนะครับ ถั่วลิสงบางที่เรียกว่าถั่วดิน หรือถั่วขุด ถั่วคุดนะครับ การปลูกถั่วลิสงของชาวบ้านจะทำตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน ตอนว่างๆหลังจากที่ทำนานะครับ ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรก็จะมาปลูกถั่วลิสงกันหลังจากหว่านข้าวแล้วนะครับ เอาเวลาว่างมาทำประโยชน์ในพื้นที่ที่มีอยู่นะครับ จะพากันมาใส่ถั่วลิสงไว้เพื่อบริโภคนะครับ เพื่อขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ โดยการเริ่มทำการพรวนดินฆ่าหญ้าไว้สัก2รอบนะครับ แต่ละรอบทิ้งไว้ห่างกันสัก15วันนะครับ เพื่อให้หญ้าเก่าตายนะครับ หลังจากนั้น พอฝนตกลงมาก็จะเอาถั่วเม็ดถั่วลิสงที่แกะไว้นะครับ มาใส่นะครับ โดยก็ใช้เสียมนะครับ ขุดหลุมลึกประมาณสัก 3-4 เซนติเมตรนะครับ ห่างกันระหว่างต้นก็ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ หยอดเมล็ดถั่วลิสงลงไว้สัก 1-2 เมล็ดนะครับ ถ้าเมล็ดโต 1 เมล็ดก็ได้นะครับ เมล็ดเล็กๆก็ 1-2 เมล็ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำหุ่นไว้ หุ่นไลกาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้นกมาคอยคุ้ยเขี่ยกินเมล็ดถั่วลิสงนะครับ ทำหุ่นไลกาไว้ด้วย ทำหัวแปลงหรือกลางแปลงก็ได้นะครับ สักอันสองอันนะครับ แล้วก็วางยาเบื่อมดง่ามไว้ด้วยนะครับ กันมดแมลงต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้มาใกล้มาคุย มากินเมล็ดถั่วลิสงนะครับ มักจะมีปัญหาตอนที่ตะวันใหม่ๆ ปลูกใหม่ๆนี่แหละครับ มดง่ามกับนกนะครับ ต้องระวังเป็นที่สุดนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วเราก็จะมาเฝ้าดูแลการงอกนะครับ ไล่นกนะครับ จะใช้เวลาสัก 4-5 วันนะครับ ถั่วก็จะงอกขึ้นมานะครับ เห็นต้นถั่วโผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นถ้าว่างๆต่อไปในโอกาสต่อไปเราก็จะมาดายหญ้านะครับ ที่มันขึ้นมานะครับ ลืมบอกว่าหลังจากที่เราหยอดหลุมปลูกถั่วไปแล้วเราก็จะมีการพ่นสารกำจัดวัชพืชลงไปบนแปลงด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้วัชพืชขึ้นมา รบกวน ถั่วลิสงกันนะครับ การปลูกถั่วลิสงนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 90 วันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับ การปลูกถั่วลิสงจะกระทำกันอยู่เสมอนะครับ จะเห็นตามชนบทของชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรนะครับ ชาวบ้านจะทำเป็นงานอดิเรกนะครับ หลังจากที่ทำนาตอนว่างๆนะครับ เขาทำตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับ แม้จะมีรายได้น้อยไม่มากแต่เขาก็ทำกันนะครับ เป็นความพอใจเป็นความสุขใจนะครับ ที่มีรายได้ขึ้นมาบ้างนะครับ เป็นการ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับ ถึงตอนผลผลิตนะครับก็จะขายเป็นปิ๊บนะครับถั่วลิสงเนี่ย ขายเป็นปิ๊บละ200 บาทนะครับ ครั้งหนึ่งก็ได้ 10-20 ปิ๊บก็ได้ไปละ 4,000 กว่าๆเขาก็พอใจนะครับ เป็นการใช้เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ใช้เวลาพื้นที่ ที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และได้พละกำลังในการทำงานอีกด้วยนะครับ มีสุขภาพดีด้วยนะครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอด้วยนะครับ Thank you for follow me on my YouTube channel มนพ ศรีพรหม 4058 เปิดค่าการมองเห็นนะครับ ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกรายนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ แฮชแท็กระบบ AI นะครับ และผู้ติดตามนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณ อีกครั้งนะครับ